1ลบ2บวก3ลบ4บวก5แล้วเป็นแบบนี้ครับไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวสุดท้ายคือบวก257อยากรู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายได้เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยๆคิดตามลำดับนะครับเรารู้ไหมครับว่าทั้งหมดมีตัวเลขกี่ตัวครับ1 2 3 4เดี๋ยวยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะครับไปเรื่อยๆจนถึง257เนี่ย ไม่ได้ระยะห่างคือ1ถูกไหมก็ต้องมี257ตัวถูกไหมครับมี257ตัวเลขเลยนะครับเพราะฉะนั้น ครูจะตัด257เนี่ยแยกออกต่างหาก แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาคิดแค่1 2 3 4จนถึง256ก่อน ว่า จับคู่แล้วได้กี่คู่นะครับโอเคทันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวมันจะเลอะเกินโอเค ชึบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเอามาจับคู่กันนะครับ ตัวเลข256ตัวเลขหรือมีคน256คนจับคู่กันได้กี่คู่ครับ ก็คือเอา256หาร2ถูกไหมถ้าเราอยากรู้ว่ามีกี่คู่ถูกไหมครับเราจะจับคู่กันนะครับเราก็2 1 2ลบกันเหลือ0ชัก5ลงมา2คูณ2ได้4ลบกันเหลือ1ชัก6ลงมา2คูณ8 16ไม่มีเศษแล้วแสดงว่าได้128คู่นะครับเพราะฉะนั้น จับคู่กันนะครับเดี๋ยวครูไฮไลท์นิดนึง กลุ่มเลขก้อนนี้จับคู่กันจะได้200ได้128คู่นะครับ128คู่ โอเคขออนุญาตลบที่ทดตรงนี้นะครับ เราได้ความเข้าใจมาละเราจะนำตัวเลข256ตัวจับคู่กันได้128คู่ส่วน257เราแยกไว้ก่อนนะครับซึ่งมันเป็นค่าบวกนะ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นค่าบวกนะครับ โอเคถามว่า ครูต๊อบเริ่มแบบนี้ทำไมนะครับเพราะนักเรียนดูนะครับ1ลบ2คู่ที่1บวกอะไรครับ3ลบ4อันนี้คู่ที่2สังเกตดูนะครับ1ลบ2 3ลบ4บวกอะไรครับ5นี่ก็ต้องเป็นลบ6ถูกไหม บวก5ลบ6อันนี้คู่ที่3ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึง256มันจะได้128คู่ครับเพราะว่าเราจับคู่กัน2ตัว2ตัว2ตัวมี256ตัวเลขก็จะได้128คู่ นะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ จนถึงคู่สุดท้ายก็คืออะไรครับเดี๋ยวคุณครูขยายให้นิดนึงคู่สุดท้ายก็คือ255ลบ256จริงไหม คู่สุดท้ายอะ เพราะว่าลบ256แล้วก็จะมาเป็นบวก257ไงมันบวกลบสลับกันไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ แต่257เนี่ยเราแยกไว้ต่างหากก่อนเราแยกไว้ต่างหากก่อน255ลบ256จริงไหมครับทุกคู่จะเป็นแบบนี้หมดเลยก็คือตัวน้อยลบตัวมากตัวน้อยลบตัวมากตัวน้อยลบตัวมากและตัวน้อยลบตัวมาก มันจะได้ค่าเท่าไหร่ครับนักเรียนที่อยู่มัธยมแล้วก็จะ รู้ว่า1ลบ2ก็เหมือนเรามีเงิน1บาทซื้อของ2บาทติดหนี้1มีเงิน3บาทซื้อของ4บาทติดหนี้1เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะได้อย่างนี้ครับ เราจะได้ลบ1บวกลบ1บวกลบ1บวกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆลบ1ถูกไหม จริงไหมครับ ลบ1บวกลบ1บวกลบ1ไปเรื่อยๆอ่ะถูกไหมเพราะทุกคู่ได้ลบ1หมดเลยอะครับและมันเชื่อมด้วยบวกกันก็เหมือนติดหนี้1บาทไปติดหนี้อีก1บาทไปติดหนี้อีก1บาทไปเรื่อยๆ ทั้งหมด128คู่ก็คือ128ครั้ง เราก็เอา128นะครับ เอา128คูณกับลบ1นั่นเองเพราะมันคือลบ1บวกกัน128ตัวครับ ก็ได้เท่ากับลบ128จริงไม่จริงครับ บางคนเริ่มเอ๊ะละอ๋อใช่ใช่ใช่แสดงว่าก้อนนี้ทั้งหมดนะครับคำนวณออกมาแล้วได้ ครูใช้สีอะไรดีเอาสีเขียวแล้วกันได้ลบ128แล้วเอาไปบวกเพิ่มอีก257ก็ได้คำตอบทั้งบรรทัดเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้1ลบ128เนี่ยบวก257เท่ากับอะไรนะครับทดเลขนิดนึงก็คือเอา เหมือนกับมีเงิน257บาทแล้วไปซื้อของ128นะครับก็ลบกัน อย่างนี้ครับ อันนี้เหลือ4เนาะอันนี้ก็เป็น17 17ลบ8ได้9ไหมครับ แล้วก็4ลบ2ได้2 2ลบ1ได้1ได้129นั่นเองเรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ ได้แล้วเรียบร้อย129นะครับ โอเคถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็ส่งคำถามมาถามคอมเมนต์มาถามได้นะครับว่าจุดนี้คุณครูคิดมาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับโอเคถ้าใครมีวิธีการที่แตกต่างจากนี้ก็คอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับอันนี้คุณครูมองแล้วเอ้ยเราจับคู่มันได้ไหมอ่ะจับคู่มันแล้วปรากฏว่า257ตัวครูมองว่าวิธีนี้คือสามารถอธิบายแล้วเข้าใจได้ไม่ยากจนเกินไปเป็นลำดับขั้นตอนมาแบบนี้นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ